ตัวนี้เป็นวิดีโอที่ 2 นะคะ หลังจากที่ยืนยันตัวตนเสร็จเนาะเราก็จะมาเป็นการบันทึกข้อมูลนะคะขั้นตอนแรกเป็นการทดสอบการตั้งครรภ์ก่อน ประจำเดือนครั้งล่าสุดเข้ามาเมื่อไหร่ใส่ได้เลยนะคะ
ค่ะหนูขอดูรายการอีกทีได้ไหมคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคนไข้จำ LMP ไม่ได้เนาะให้ใส่กรณีไม่ทราบได้เลย ก็ใส่จำไม่ได้ก็ได้นะคะ หรือว่าระบุเป็นข้อความก็ได้ จากนั้นก็ใส่เป็นน้ำหนักได้เลย น้ำหนักแล้วก็ส่วนสูง ความดัน จากนั้นก็ใส่ผลทดสอบนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนไข้เข้ามาฝากครรภ์ก็ต้องเป็นโพสต์เนาะ แล้วก็ใส่กี่สัปดาห์ตัวนี้แพทย์จะเป็นคนระบุให้นะคะ ว่าคนไข้กี่สัปดาห์เนาะ ส่วนข้อมูลของกำหนดข้อตัวนี้ก็คือระบบจะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็กดบันทึกข้อมูล แล้วก็นำส่งข้อมูลได้เลย